วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูฟักทองผัดไข่ใส่หมูสับนะคะ มาดูวัตถุดิบของเรากัน เริ่มแรกเอาฟักทองไปต้มก่อน แล้วเราก็มาผัดกระเทียมให้หอมๆ แล้วก็เอาหมูลงไปผัดนะคะ ผัดหมูไปเรื่อยๆ ผัดจนหมูสุก เราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเราก็เอาฟักทองลงไปผัดนะคะ เพราะฟักทองมันไม่ค่อยสุก เราต้มนิดเดียวเอง ผัดไปเรื่อยๆ จนหมูและฟักทองเริ่มสุกดีก็ตอกไข่ลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลา ทำให้ไข่กระจายออกนะคะ ขยี้ผัดไปผัดมาจนไข่สุก พอไข่สุก เราก็ปรุงรสเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาล ใส่ซอสหอย แล้วก็ผัดผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอมันสุกทั่วกันแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นท่อนไว้นะคะโรยให้หอมๆ แล้วก็ใส่พริกไทยขาวป่นปิดท้าย เสร็จแล้วจ้า ฟักทองผัดไข่ ใส่หมูสับ แล้วก็มาทำอีกเมนูหนึ่งปลาดุกทอดนะคะ เป็นไงบ้าง เสร็จแล้ว อาหารของเราและแฟน